สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้เจี๊ยบมาในชุดส่าหรีของอินเดียนะคะ เจี๊ยบประยุกต์เอาผ้าไหมไทยนะคะ มานุ่งเป็นชุดส่าหรีอินเดียนะคะ วิธีการนุ่งไม่ยากเลยนะคะ สามารถนุ่งได้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ใครสนใจการนุ่งผ้าแบบต่างๆนะคะ ส่วนมากจะเป็นการนุ่งผ้าแบบไทยก็สามารถกด subscribe และกดติดตามได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ อันนี้เราถอดอันนี้ออกก่อนนะคะ โอเค ผ้าประมาณสี่เมตรนะคะ ให้เรานุ่งกางเกงขาสั้นไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ จับมาแบบนี้เลยนะคะ ปลายอันนี้นะคะ จากนั้น แล้วก็จับปลายนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ผูกเข้าด้วยกันนะคะ สองทบ ก็ เอาเอาปมซ่อนไว้ในกางเกงเลยนะคะ จากนั้น อันนี้นะคะ ให้เราพับทบไปมานะคะ ของเจี๊ยบจะพับประมาณหกทบก็พอนะคะ ทบไปมาแบบนี้นะคะ หกหรือห้านะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ ยกขึ้นมานะคะ สอดไว้ในกางเกงเลย นะคะ จากนั้น ส่วนผ้าตรงนี้นะคะ ให้เราอ้อมมาทางด้านหลังแบบนี้นะคะ ดึงให้ตึงเลยนะคะ อ้อมด้านหลังแบบนี้นะคะ ดึงให้ตึง แล้วก็ เอี้ยวมาฝั่งนี้เลยแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จัดให้ตึง นะคะ ดูข้างหลัง โอเค นะคะ แล้วก็ให้ตึงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเริ่มจับจีบตรงนี้นะคะ ใช้มือซ้ายนะคะ จับไป นะคะ แล้วก็ขวาก็เก็บขึ้นมานะคะ ค่อยๆจับไปแบบนี้นะคะ อ่า พอเราได้แล้วนะคะ เราก็ใช้อะไรสวยๆก็ได้มาจับไว้นะคะ อันนี้จะใช้กำไลนะคะ มาหุ้มไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พาดไปที่บ่าของเรานะคะ แล้วก็ จัดดูให้มันตึงนะคะ โอเค ตรงนี้เราก็จับให้ตึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ การนุ่งส่าหรีง่ายมากเลยนะคะ แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ตรงนี้เราจะเอาขึ้นหรือแล้วแต่เรานะคะ อันนี้เจี๊ยบจะให้มันตึงอีก นะคะ เห็นไหมคะ ดูข้างหลังนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ตรงนี้เราเดี๋ยวขอตึงอีกนิดนึง นะคะ อ่า มันก็จะตึงแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ สวยงามแล้วนะคะ เห็นไหมคะ นุ่งง่ายมากเลยนะคะ สำหรับใครที่เริ่มต้นนุ่งใหม่ๆ ก็อาจจะใช้ผ้าชีฟองก็ได้นะคะ เพราะผ้าชีฟองมันจะลื่นแล้วก็นุ่งง่ายกว่าผ้าไหมนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ใครสนใจก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามนะคะ พบกันวิดีโอหน้า สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ